ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ
ครับสวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกศักพลสมบูรณ์จิตอาสาพระราชทานกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่5จิตอาสาพาเที่ยววันนี้ครับก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวที่วัดถ้ำใหญ่นะครับ
สร้างเสริมคุณภาพงานให้ พี่น้องไทยอยู่
ซึ่งตั้งอยู่ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ และก็เป็นวัดที่เก่าแก่ของชาวอำเภอทุ่งสงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวรับชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ รวมถึงกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในวัดครับ ก็ตามผมมาได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเดินเข้ามาถึงนะครับจุดแรกที่เจอเลยก็คือศาลาของอดีตท่านเจ้าวัดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะ มีอยู่ 3 ท่านด้วยกันนะครับ ตั้งแต่พศ 2495 นะครับ จนถึงพศ 2565 นั่นเองนะครับ นี่ครับศาลา นะครับท่านแรกก็คือพ่อท่านนิ่มนะครับ ท่านที่ 2 อาจารย์สมศักดิ์นะครับ ท่านที่ 3
มาร่วมทำกิจกรรม
ตาหลวงแหววนะครับ
สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
ทั้ง 3 ท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับก็จะไปรับชม
สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด
ตรงจุดอื่นภายในวัดกันนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ครับตรงจุดนี้ก็คืออุโบสถกลางน้ำของวัดถ้ำใหญ่นั่นเองนะครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากรับชมบรรยากาศภายในวัดถ้ำใหญ่กันแล้วนะครับ
สละเวลา อุทิศ
เดี๋ยวต่อไปนะผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไม่หวังผลประโยชน์
ขึ้นไปรับชมบรรยากาศบนภูเขาของวัดถ้ำใหญ่กันนะครับ ว่าจะมีบรรยากาศอย่างไรครับ ตามผมมาเลยครับ
แรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
้
โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธา
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็จะถึงบนยอดเขาแล้วนั่นเองนะครับ
มั่นคงถาวร
ซึ่งนะครับบนยอดเขานะครับ
ใส
ก็จะมี พระประธานอยู่นั่นเองนะครับนี่ครับด้านบนนะครับเดี๋ยวตามผมขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม
ประชาชนร่วมมือร่วม สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
เดี๋ยวนะครับเราไปกับสักการะ พระประธานกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็บรรยากาศครับบนยอดเขาของวัดถ้ำใหญ่นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
พัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามนี้
ครับสำหรับจุดนี้นะครับก็คือตานนทรีนะครับก็หรือว่าท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ซึ่งชาวอำเภอทุ่งสงนะครับ และก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ต่างก็แวะเวียนมาขอพรท่านนะครับ เพราะทุกคนเชื่อว่านะครับท่านขอได้ไหว้รับนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสักการะตานนทรีไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตามมาเลยครับ
ด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนา
้
ตามมาเลยครับท่านผู้ชม
ชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ี ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราช
้
ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากรับชมนะครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ รวมไปถึงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ก็นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะครับ จะมาที่วัด ถ้ำใหญ่นะครับตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ก็ในโอกาสต่อไปนะครับ จิตอาสาพระราชทานของร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 5 จะไปทำกิจกรรมจิตอาสาที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชม คอยติดตามและก็คอยให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ